หน่อยฟีาที่สุดเลยว่าถึงจะพูดแบบนั้นก็โหินนะกเราก็ตั้งใจเล่นแล้วละนะแอนตอนนี้ทีมจแาเอ็นของเราตกต่ำลงมากเลยคิดแบบนี้ต่อไปแต่ดับบุ้ยในฤดูดกาลนี้แน่เลยเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าออพอเงั้นแหละจากนี้ปันจิจะเอาระบบทีมสำรองมาใช้กันทีมสำรองเหรอเหมืออาชีพจังเลยฮะถูกต้อง คนที่มีผลงานแมวเอาไหนจะต้องตกลงไปอยู่ในทีมซำมรองยิ้ผู้เ่นทีมซำรองจะไม่ได้ลงแข่งขันต้องทำหน้าที่เก็บบอลอย่างเดียวนอกจากนั้นถ้าใครมีคนรู้จักที่เก่งๆก็พาตัวไปเลยเดี๋ยวจะปืนสมาชิไปเรื่อยๆถ้าเข้าใจแล้วไปก็ได้เลยไปไป้อผหูเดียวเหนื่อยจะตาย ร้ายแบบนี้เล่นไม่ดีก็ต้องเก็บบอลแล้วถ้าเอาแต่เก็บบอลอย่างเดียวแล้วจะเก่งขึ้นมาได้ยังไงกันเล่าสรุปก็คืออดเล่นบอลไปตลอดชีวิตไงอืมจะใช่อย่างนั้นเหรอต้องใช่สิใจแอนน่ะยึดติดกับผลแพ้ชนะมากเกินไปแล้วกีฬาก็ต้องมีแพ้มีชนะหมอนั่นไม่มีคุณสมบัติของโค้ชเลย ในทีมนี่นาฉัน <in> คิด <TF> ว่านายน่ะมันน่าสมเพชสิ้นดีเลยถ้าฝีมือไม่เอาไหนทำไมถึงไม่พยายามฝึกซ้อมให้เก่งขึ้นมาเล่าต้องตั้งใจฝึกซ้อมให้เก่งจนกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่เป็นความหวังของทีมไปเลยจ้ะเป็นเพราะนายเนี่ยไม่จริงจังนั่นแหละไม่ลองดูแล้วจะรู้ได้ยังไงเล่าใช่แล้วล่ะเดอร์รีมอนมันต้อง มานั้นแหละใจมากเลยนะคำพูดเมื่อกี้ทำให้ฉันตาสว่างขึ้นมาแล้วล่ะน่า <c oughs> นนจะใจก็ดีแล้วฉ <c oughs> ันจะลอดูนะโดูใจมันงดีมากเลยดีมากเลย <c oughs> ต้องพยายามนะ <c oughs> เอาไปเลยหนทางสู่ชัยชนะย,ย่อมมาจากความพยายาม ไม่ได้นะจ,จยการเรียนนเป็นสิ่งสําคัญกว่าเอาแม่จะเก็บอ,อุปกรณ์เอาไว้ให้ก่อนเอออะไรกันล่ะ<อ>ถ้าไม่ฝึกซ้อมีหวังต้องไปอยู่ทีมสำรองแน่อดเล่นเบสบอลช่วยชีวิตฉันนี่มันโชคร้ายจริงๆเลยพอจะพยายามก็นหน่อยกลับต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีกทำไมต้องเป็นฉันด้วยช่วยไม่ได้ฮะนี่แล้นะต้องมีเขาวิเศษเออกมาช่วยฉันใช่ไหมล่ะ ปเป็นเจของดีสักเท่าไหร่หรอกนะเทียนไว้นี่มันอะไรก็เพอะถูกสง่งให้เด่ยให้ปุ๊บนะไม่ว่าจะขอร้องแบบนหนก็ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงเหรออะยังไงก็ร้องใช้ดูก่อนเถอะนะแม่ครับแม่ไม่คืนเบสบอลให้หรอเออไม่ใช่หรอกครับช่วยรับไอ้นี่ทีสิครับนี่มันอะไรกันก็ช่วยรับเอาไว้ก่อนเถอะครับอือะไรกันล่ะเนี่ยตายจริงโอ้ยให้แม่รับของดีๆแบบนี้เอาไว้มันจะดีเหรอ งั้นี่ยแม่จะทำตามที่โนบิตาพูดทุกอย่างเลยจ้า <Ru> ของไม้เบสบอลคือนะฮะ<ป>ได้อยู่แล้วจ้าผมจะรีบไปรีบมานะครับแม่ว่าแต่นี่เป็นอะไรเหลยไปกินข้าวกลากวัาไปแล้วรับแม่จะเป็นอะไรกปสั้นเถอะอ๋อไอ้คว้าไปทางไหนของนายเล้วเนี่ยเหรออ๋อไปทางไหนเล่าบอลแค่นี้ก็รับไม่ได้แล้วเนี่ยึอบอลแค่นั้นก็หดไม่โดนอีกแล้วเนี่ยวิ่งแล้วไปนี่หน่อยที เสียให้หายก็ได้นี่แต่ว่าความห่วยของนายนี่ยนะมันไม่ธรรมดาเลยกลับไปซะถ้าง,งั้นขอกลับเลยแล้วกันแค่ตัวคนเดียวก็ฝึกซ้อมได้อยู่แล้วคุณเล่นโนพิตะว่างบอลลูกแรกออกไปแล้ว ขอโทษนะไอ้นั่นน่ะฉันเป็นคนคว้างเองอะเป็นไงฟีมือของลูกพี่ลูกน้องของฉันสุดยอดเลยพวกนี้ต้องมาลงแข่งให้ได้นะบอกให้ได้อยู่แล้วกบจะมากเลยนะทีนี้ก็มองเห็นภาพรวมึันมาแล้วทำไรชื้อกันดีกว่าฉันน่<ป>ะมาคนหาผู้ได้เก่งมาให้นะอย่าเอาฉันไปอยู่ทีมสำรองนะแอนนานะได้ยอยู่แล้วลแบบนี้ก็ชัดเจนเลยเราไม่เหมาะกับความพยายามจริงๆนั่นแหละจะทำอะไรมันก็เหนื่อยเปล่าอยู่ดีอะ มีใครเห็นใช่ไหมั้มไม่ได้จะใช้ของแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดแม้ว่าจะคว้าชัยชนะมาด้วยความพยายามไงเล่าโนบิตะเอ้ย พยายามไม่ได้อนะรายชื่อเหรอจะถามไปให้มันได้อะไรขึ้นมาเนี่ยเออคือคือเอ่อฉันคงมีชื่ออยู่ด้วยใช่ไหมไม่เห็นจะต้องถามเลยหน้าอยู่ทีมสำรองอยู่แล้วช่วยรับไอ้นี้ไปทีได้ไหมเนี่ยอะไรกัน,กนทีมรูปร่างพิลึกพิลึกแฮะยังไงก็รับไว้ก่อนเถอะนะะยังไงก็ไม่โรคแต่ตั้งให้ก็จะรับไว้ก็แล้วกันนะวะาวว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  ที่ให้คนดนตรีแบบนีกระชั้นไม่มดีมั้งจะนักขืนนะนายดีกว่าเกรงใจเกรงใจย่าช่างมันเถอะแค่นายฉันลงแข่งวันพรุ่งนี้ก็พอแล้วเอาขับใจละสัญญาระหว่างผู้ชายการ,รกันนะได้ฝากด,ด้วยนะเดี๋ยวก่อนดิเด,ดี๋ยวก่อน,นอเฮ้เฮ้ยฉลัดคนดนีแบบนี้เอาไว้ไฟเดียวมันไม่ได้เราเป็นเกรงอกเกรงใจนี่นี่นี่นักสื่อแต่งตั้งช่วยรับไทีรับไว้เทอร์นานี่เพื่อนรับหน่อยเรื่องที่เขาใจยากแบบนี้มีอยู่ด้วยเหรอเนี่ยอะไรล่ะ ชื่อที่ส่งให้ทีมคู่แข่งดูแล้ววะถอดชุดจากทีมแล้วก็ใส่ชื่อโนบิตาแทนมันหมายความว่ายัางไงไอเรืเอร่องนี้นลัู้กันอยู่แล้วมาถามทําไปนัน่นเป็นเพราะว่านโนบิตา<อ>ที่มือห่วยกว่านายตั้งหลายเท้าอ่ะเอ๊ะแล้วทำไมกันเล่าเงียบไปเลยนะอย่ามาโต้แย้งการตัดสินใจของโค้ชจะบอกให้ทําไมกันละน่ะเนี่ยบอกให้เงียบเงียบเราใจเอน็นเธอใจเอ็นเปประตูเธอทำกับฉันได้ไงมันแปลกจริงๆเลยเนอะ อย่างไงก็เธอหน้าใส่ชื่อนบิตะเอาไว้แบบเนี้ยมีแววแพ้ตั้งแต่เริ่มแล้วดูเหมือนว่าจะต่างจากที่คุยกันเอาไว้นะฉันขอถอนตัวนะทํามีเรื่องอะไรก็ติดต่อด้วยล่ะไปลเด้วเดี๋เด้อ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 ะด้อะ่าเฮ้ยอ้าวี่อขาแบบพี่ตกอยู่ด้วยละเปียนว้คืออะไรอะเนี่ยต้องเป็นสัญญาณน้องใจแอนน่ๆเลยนะยังนอไวว่าท่านบิตะมีรับลมคมในจริงๆด้วย ลองถามใจแอนกันเหรอเอ้ยใช่ใช่แล้ใช่แวาเอ้ยใจแอนอยู่บ้านชิมากช่วยอธิบายให้เราเข้าใจหน่อยเหอะนะไม่รู้ไม่นายถึงเอานนบิตาเข้าร่วมทีมลละฉันจำไม่ได้เลือเป็นเล้ยเทียนรูปตัววายรักจังเลยอ๋อ โนบิตะบอกว่าปวดหัวคงออกมาพบไม่ได้หรอกจ้าพูดไปริงชัดๆเลยโกหกโนบิตะทันะอายเลียบอกมาเลยเสียงไเลยบอกมาเลยเสียนไโนบิตะออากมาอาด้อไวด้ยังไเออเอาออกมาออออยนวายนใหญ่แล้วล่ะทีนี้อะอออ โนบิตะคนโตออกมาอ้ยให้ออกมาได้เนาะเบยมาแล้วะรแ้วแต่ว่านโนบิตะทำแบบนั้นแล้ว่นายไม่ตะขิตตะหวงใจบ้างหรือยังไงก่อนนายใช้ตงิวโนี่ยังพูดอย่างนี้เลยเหรอดเลมอนบอกเองนว่าถ้าไม่ลองดูก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะก็มันมันก็ใช่อยู่หรอกนะไม่แน่ว่าวันพรุ่งนี้ฉันน่าจะทำโฮมรันสำเร็จก็ได้นี่ อย่าพูดอะไรสิมันเป็นไปไม่ได้สิก็ได้งั้นพรุ่งนี้ฉันจะโชว์ฟอร์มให้กระจายไปเลยเราไปเร่งนี้เลยเรื่องนเลยเอนีเลยเรื่นีเลยเรื่งนี้เลยอนีเลยเื่อนเยเรือนเลยเร่องนีเลร่อนเลืองนเลืงนี้เลรนไ้เล่องี้เลรือนเลองตี้ฮลรังนไปแลอ้วลย่อเอ้เยเองย่องี้ย่อย่อีเอนอนเลเียา้าใ่นอเหรอทนีน การแข่งระง,งับไปแล้วนี่การแข่งมันระงับไปแล้วแต่ก็เล่นเบสบอลได้พูดอะไรของนายอะใช่ฉันรั่คดีแบบนั้นฝ่ายเดียวได้ยังไงกับเลาไอ้บบช่างเถอะไปต้องมาตอบแทนฉันก็ได้คงจะไม่ได้รเราเช็งเกรงใจอ๋เฮ้ยรมอนช่วยฉันทีสิไม่ได้แล้วนะในเมื่อรับเทียนไวเอาไวแ,วแล้วก็ต้องทำตามสัญญาให้รู้่วงไปอ่ะอันเป็นสัญญาระหว่างลูกชายที่จะพูดอย่างไงก็ต้องให้นายเล่นเบสบอลให้จงได้ในทีเดียวอ,อะไรกันแล้ว อีกลูกหนึ่งขอสักทีได้ไหมไม่ได้นายต้องพยายามให้มากกว่านี้มันเป็นสัลักระหว่างลูกผู้ชายเออยให้ตายสิอ๋อ